เก็บอ้อยต่อยมากพี่ครับ อืมบานนี้ก็สิเว้าได้บานนี้ครับ ครับสวัสดีพระเจ้าท่านผู้ที่มาในงานวันนี้ก็ดีอยู่เอาหูฟังนั่งจ้องมองขึ้นเบิ่งแสดง ผู้ลังคนตีว่าไฟบ่แจ้งอ้าปากเบิ่งแล้วคุยกัน ผู้ลังคนว่าบ่ท่านใจดีจากแม่น่าได้เห็นหน้านางเก่าขาเก่าท้องเก่าข้างว่ากูเมื่อยกูหักเมื่อยมาแต่บ้านได้เห็นหน้ากูจังมาขอโทษเด้อแม่ป้าผู้ยาอาวอาอันหมอลำทั้งในก็ขีดเขียนท่าแต้ม
อันคือ
แนมตั้งขวาตั้งซ้ายมองกระจกจนตาตีขอบจะให้ผู้ดีและหน้าที่แต่แต้มแต่งเขียนหน้าให้ท่าดีท่านหมอลำออกมาเพิ่นเพิ่นเบิ้งผู้นั้นเพิ่นเพิ่นเบิ้งผู้นี้ห่วยมาตาตีทะนอสู หูกะเล่ตากะเบียนเบิ้งเพิ่นผ้ากันเว้าผู้จังหนึ่งตีว่าหมอลำเท่าหลายแนวแต่สิว่าขอโทษเด้อปูยาหามันผิดพลาดพังหลังหนาปวดอภัยอันหมอลำนั่นเนาะมันก็มีผู้ใหญ่มันก็มีผู้น้อยเพราะมันเกิดเพราะท่านกัน
มันก็บอกถือให้เนาะอัน
มี มีตาสั้นตาหวานเพิ่นแตงมาแนวนี้มีผู้ดีผู้ให้ปนกันพ่อปานปนจึงได้ซื้อว่าคนจนว่าคุณเอเล่จึงสมสันซื้อว่าคนซะแล้วแม่เอ้ย
อันคือว่า แม่เอ้ยเอโออา
หมดเลย
อันคันคันคันได้เว้านี่บ่เบิ่งลูกศิษย์